สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Challenger วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแข่ง challenge หนึ่งนะครับนั่นก็คือ DeBuff Challenge นั่นเองนะครับ การแข่ง debuff นะครับซึ่งการแข่ง debuff เนี่ยก็จะเป็นการที่จะเอาพวกแบบว่าเอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเช่นแบบการโดนช็อต การแบบโดน stun หรือว่าการโดนบังตาอะไรพวกนี้ครับเราจะมาแข่งในการยิงลูกโป่งกันนั่นเองนะฮะก็บอกได้คำเดียวนะว่า challenge นี้อาจจะต้องมีอ้วกแตกอ้วกแตนกันนิดนึงนะครับ
กินข้าวมาด้วยเนี่ย
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกติกากันเลยเดี๋ยวครับไป การแข่งครั้งนี้ครับผมรู้สึกว่าการแข่งครั้งนี้เนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับ challenge ที่ 1 ก็คือ accuracy ถูกไหมแต่เพียงแค่ครั้งนี้เราจะโดน debuff ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้ค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าร่างกายผมเนี่ยโดนอะไรมาเยอะแล้วนะครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบแน่นอนเรื่องนี้
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ผมคิดนะครับว่าน่าจะเป็นคุณแพนครับผมนะแพนเนี่ยเขาเหมือนกับแบบว่าเขาถือปืนอะไรหนักๆไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยผมจะเก็บเขาครับในครั้งนี้การแข่งครั้งนี้เนี่ยผมใช้ปืนนี้ครับเป็น STI TDI Combat Master ครับผมมั่นใจกับตัวนี้มากเลยครับว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยได้ชัยชนะแน่นอนครับผม
อืม
สวัสดีจ้า วันนี้รู้สึกว่าเป็น challenge ที่ท้าทายมากเลยมากกว่าผ่านๆมาบอกเลยนะจุกมากครับ
มันท้าทายยังไงฮะ
โอ้โหมันท้าทายยังไงเนี่ยเวียนหัวมั่งปิดตามั่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้ว ตัวเองเป็นคนที่แบบว่า เก่งมากเลยคิดว่าวันนี้ไม่ฆ่าตัวเองดีกว่าวันนี้ ให้คนที่เพิ่งมาจากสระแก้วแล้วกันเป็นน้องคุณแพนแล้วกันวันนี้
โอ้แพนสองดอกแล้วนะฮะ
ใช่วันนี้ก็จะ
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่ามั่นใจอะไรทำไมถึงเป็นคุณแพน
ด้วยสัญชาตญาณของตัวเองไง
อ๋อบอกได้คำเดียวว่า
อ๋อ
ของกู
อร่อย ขอโทษ
วันนี้ก็จะใช้ปืนสมัยโบราณแล้วกันนะเป็นปืนวินเทจไม่ใช่เรียกว่าโบราณเรียกว่าวินเทจดีกว่าปืน1911นะครับมั่นใจเลยว่าเป็นปืนคู่ที่ยิงแม่นที่สุดเท่าที่เคยถือมาเลย
นี
นะจริงๆ
่
จริงๆนะ
ไม่ได้ก๊อปใครมาใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ใครแข่งวันนี้ผมว่ารู้สึกว่าจะเป็นยิงลูกโป่งอาจจะง่ายแต่ว่าก็ไม่ง่ายเพราะว่า จากสองคนที่พูดไปว่าผมจะโดนลงทันแน่นอนนะ
โดนลงทันนะลงโทษครับ
ลงทันใครเป็นจุดอ่อนนะผมว่าผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าใครเป็นจุดอ่อนเพราะว่าทุกคนก็ดีๆแต่ละด้านก็ จับให้แน่นครับ
จับให้แน่น
จับมือให้แน่น
อะครับ
ให้แน่น ปืนใช้เป็นก๊อก18เป็นรุ่น custom ที่เขาปรับแต่งมาให้แล้วครับ
การแข่งวันนี้ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าผม มาครั้งแรกครับผม เห็นเขาบ่นกันรู้สึกเขาจะเป็นใครนะ
ฮะคุณแพนใช่ไหมฮะ
ไม่รู้กันผมขอเลือกเขาก่อนแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ คนอื่นเลือกเขาเยอะใช่ไหมฮะ
เราต้องตามน้ำไปเพราะเราไม่รู้ไงว่าอะไรเป็นไรเนาะเราตื่นสนามครั้งแรกเราต้องตามน้ำเข้าไปเทคนิคดวงครับเหมือนคนซื้อหวย
อืม
ดวง
เดี๋ยวอันนี้มายิงนะเฮียไม่ใช่มาซื้อหวย
เหมือนกันดวงนะดวง
ไม่
วันนี้จะใช้เป็น ตระกูลกล็อกเนาะ อย่างตอนที่ตัวนี้ที่ผมใช้จะเป็นกล็อก19 19X จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานิดนึงเพราะว่าเป็นปืน สมัยใหม่เป็นเจน 5 โดยที่ปืนของมันเนี่ย มันจะเหมือน17ในร่าง19หน้าสั้น
อืม
ท้ายยาว
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ถ้าไม่ใช่คุณแทนก็เป็นผมเนี่ยแหละครับผมว่านะ
อ๋อแบบมาครั้งแรกตื่นสนามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับ
มั่นใจในฝีมือหน่อยสิ
โอ้ความมั่นใจตอนนี้เหรอครับ นิดนึงครับผมว่าส่วนตัวผมนะผมว่าพึ่งดวงดีกว่านะ
ดวง
ครับ
ดวงอีกแล้วเหรอครับ
ครับต้องดวงนะครับต้องหรือไม่เราก็ต้องเชื่อใจในตัวเองครับ
นี่
ตัวนี้ผมใช้เป็นปืนก๊อก17นะครับของ E&C นี่ซื้อมาเลย
อืม ใหม่ๆเลยนะฮะ
ใหม่ๆแล้วครับปืนมันอยากกินเลือดครับวันนี้
นี่ปืนหนีบนิ้วป่ะครับกินเลือดเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับยิงคนเนี่ยแหละครับ
อืมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
การมาแข่งนาเลนในครั้งนี้เรารู้สึกง่วงมาก
เพราะอะไรครับทำไมถึงง่วง
เราทำงานกลางคืนแล้วตีโอทอยออกมาให้เราทำงานตอนกลางวันวันนี้เรายังไม่ได้นอนเลย
อ้าวชิบหาย
ง่วงชิบหายเลย จุดอ่อนครั้งนี้ผมว่าผมเนี่ยแหละครับผมง่วงมากเลยแต่ถ้าผมไม่ง่วงนะผมคิดว่าแผน
อ้าวชิบหาย <laughs> เอาอ่ะมีผลว่ะมีผลว่ะ
สรุปโง่หรือไม่โง่วะเนี่ย
<laughs>
ผมง่วง เราจะใช้เทคนิค การจับสนามคลื่นแม่เหล็กโลกในการจับหาวัตถุ
โอ้โห
เดี๋ยวไอสไตล์เอาไว้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
วัตถุอยู่ตรงหน้าในระยะ3 กิโลเมตรอะไรว่าไปนะฮะเราก็หันให้มันถูกทางฮะปืนในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น M1911A1 นะครับผม สวยงามมากเลยครับวันนี้เพิ่งถอยมาใหม่เมื่อหลายเดือนที่แล้ว
โอ้โหนั่นเพิ่งถอยเหรอ
เพิ่งถอยเหรอ
ไหวปะวะ โอ้โห
ก็ได้นี่
โอ้โห
มัน รั่ว ก็มันก็ถือว่าแตกอะสองนัดแรกอะ
เคลียร์พอนะ ไปนะ เร็ว
เฮ้ย
ไม่โดนค่ะทำไมมันเซอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอเคไหม โอเคไหม
โอเคยังอยู่ดี
โอ้ เดี๋ยว เอาเหอะ
โดนกัน
โอ้โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะโดนโอ้
หมดยังวะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แตกพี่กระจกโอ้โห
กระสุนกี่นัดเนี่ยสรุป
ห้า
แต่เมื่อกี้ยิงเกิน5นะ
ไม่มัน
ลม
ไอ้เนี่ย โอ้ยไอ้
เอาเลย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปัดจิ้งหรีดฮะตั้งท่า ปัดจิ้งหรีดฮะเตรียมพร้อม เอาพร้อมพูดว่าพร้อมเลยครับพร้อม
พร้อม
ตาย
เซฟเอา
เอาครับยิงยิงครับยิงครับยิงยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนแล้วยิงก่อน
ยิงยิงยิง
มันเป็นอะไรกันเนี่ยวันนี้ go สวยพี่สวย
ยิงเลยยิงเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละอีก
เออ เออ เออ
โอ้ยสะอาดสัส
อ้าว
ได้ไหม
ทำไมมันเป็นออโต้อะ
หนึ่ง สอง
มันออกสองนัดแบบเดียว
ก็เมื่อกี้ไปขึ้นลำเบิ้ลไง
ปาดจิ้งหรีดถ้าเตรียมหาทางหยิบเอานะฮะอ้าวไปเริ่ม10พักโน้น โอ้โอ้
เกิดทุกกระบอกไม่ดีเท่ากระบอกนี่ว่ะ
จำนะครับให้5 วินะ
go
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละถูกต้อง อย่างนั้น
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
สะอาดทุกคนเลย
คิดไปเองหรือเปล่าโอ้
มันเบาไปเปล่า
โดนไหม
โดนแต่มันไม่แตกว่ะ
เอ้ยต้องยิงให้แตกต้องยิงให้แตก
ออกมาครับออกมานะครับ
มันไม่แตกเนี่ย
หมดแล้วนะโอเค
คือมันไม่แตกไอ้ลูกนั้นก็โดน
เอาละครับ
นี่วะใช่ไหม
ต่อ จิ้ม
นานแล้วครับ
โอเคเอาไป
ครับ 10
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมานิ่งๆอะ
ไม่แตกอ่ะ
โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
มึนเลยฮะ
ไม่แตกแล้วด้วยประเด็น
เอาละครับพร้อม ready
Go
go
โอ้โห
โอ้ไม่ธรรมดา
สวยพี่สวย
สะอาดจริงๆเลย
สะอาดอีกแล้ว พร้อมได้ไปเลย
โอ้โห เดี๋ยวสันนิบาต
สันนิบาต
นี่ เอ้ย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  พร้อมนะจ๊ะ
พร้อมครับ
ครับ3 2 1
เสา
ปืนนะครับปืน
ปืนเอานี่ต่ออยู่นู่นต่ออยู่นู่นต่ออยู่นู่น
เป่านู่นเป่าอยู่นู่น
อ้าว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ้าว
ไม่ออก
ยังแรงอยู่อ่ะ
โอเคนะครับจาก ความผิดพลาดอันนู้นนะฮะโอเคเอาใหม่นะฮะรอบนี้ให้แค่5พอนะครับ
โอ้โดนแกงแล้ว เอาละครับ เอาละครับพร้อมยังครับ
อยู่นี่อยู่นี่เปิด ยิง ยังไง เอ้ย
โดนหัวโดนหัวซีโอ
โอ้โห
ซีโอ
โดนไหมครับ
โดนครับแต่ไม่แตก
ดู
อะไรวะ
แต่อันนี้แม่งแตก
เอา นู่นอันนู้นไม่แตกไอ้นี่แตกแล้ว
แดงบัวแดงบัว
แดงไหม
แดงไหม
โอ้ยแดงแจ๋เลย
แดงจริงเหรอ
ไม่แจ๋ ช้ำๆนิดนึง
พร้อม ready
เลยนะครับ
เอาเลย
go
ตามหน่อยตามหน่อยอะไรเออ
แก๊สหมด อะไรวะเนี่ย
จีจีเวลเพย์
สะอาดหมดเลยครับพี่
อ่ะง่วงอ่ะโชคมายังไง
โอ้โหสะอาด
2 หมดแล้ว เราต้องใส่ safety เผื่อว่าเราล้มลงไปเราจะได้มีอะไรกันหัวเรานิดหน่อยนะ
โอ
ใช่ใช่ใช่เพ้ราะคนอื่นเขาล้มกันหมดเลย
โอ้งั้นอ่ะลองดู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 
จริง สายจากความผิดพลาด ลองดูนะฮะหมุนทางไหนดีเนาะ โอเค โอเคครับมาแล้วครับ
10 <laughs> ปืนยิงยิง ยิง
โอ้ยยิงดิ
เอ้ยแตกว่ะแตกว่ะ
โอ้เหลือหนึ่งนัด
เหลือหนึ่งนัดเหรอ
เห็นคนอื่นทำแม่งโอ้ยตลกพอตัวเองทำจริงเอ้ยแม่งโลกหมุน
You ready? Stand by.
เยี่ย
Go.
ไอ้คาที่ออฟอ่ะ ก็เลย
เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วมั้งยัง
เฮ้ยเย็ดโดต้องไปเล่นไป ห้าแล้วห้าแล้วหมด เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้ยักษ์เฉย
ตอนนี้ครับเป็นที่สรุปในการแข่ง DeBuff Challenge นะครับผมคนแรกเนี่ยที่ได้ MVP ไปคือเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะวันนี้เขามามืดมายัง
เอ๊ ใคร
MVP นั้นก็คือคุณแขกน้อยนั่นเอง
แล้วก็ความอ้วนของเราทำให้เราชนะ และคราวหน้าเราก็ต้องชนะเช่นกันนะคะ
ขี้โม้เหลือเกินเลย คนต่อไปนะครับเป็นคะแนนอันดับ2นะก็คือคุณแพนนะครับผม อันดับที่3นั้นก็คือผมเองครับโบลุครับผม แต่ว่ามันมี big surprise กว่านั้นครับตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าจะต้องแข่ง sudden death แต่ซึ่งคะแนนเนี่ยมันมีดันซ้ำกัน3คนนะครับก็คือคุณแบ็คเฟอร์คุณกวินแล้วก็คุณสตังค์นะครับซึ่ง3คนนี้จะต้องไปแข่ง sudden death กันโดยการที่ว่าใครยิงใครใครยิงใครก่อน ก็คือเป็นการยิงกันเลย
โอ้ยอีดอ
บอกกันว่า
กลับมาอีกแล้วเหรอ
ใครยิงได้ก่อนก็ถือว่าชนะไปนะครับใครยิงแพ้ก็ถือว่าสวยไปนะครับการแข่ง
อะไรวะเนี่ย
sudden death นี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่ามันจะมันขนาดไหน ไปรับชมกันดีกว่าครับ
ได้
ไป
มาอีกแล้ว
ใคร
ไม่โดน
ไม่โดน
โดนครับ
เรียบร้อย
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างฮะ ใครโดนฮะใครโดน
ผมครับ
ซึ่งอีก2คนรอดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยสบายมากเลยยิงกับใครก็ไม่โดนเลยสักรอบ ตั้งแต่เล่นมาแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยโดนใครเลย
โอ้ไอ้มีเขาเรียกคำเดียวเขาว่ายูนูบยูนูบยูนูบนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยิงลมคมจัง
ยิงลมคมจังก็เป็นว่าศึกครั้งนี้ครับผมก็น้องตังครับรับเคราะห์ไปครับเต็มๆนะฮะ
เชื่อจัดเลยพี่
ไว้เนี่ยเขาพกนี่ไง
ปืนพกไงก็พก
พร้อมฮะเดี๋ยว เราหันมาดูฝั่งลงโทษก่อนดีกว่านะ อู้นี่มันสตูดิโอกองโจรชัดๆเลย
แน่นอนครับผม
โคตรพร้อมเลย
นี่ครับปืนพกทุกกระบอกครับผมอันนี้เป็นปืนพกแต่งพิเศษครับ
ยาวจังเลยเนาะ
ก็คือผมแต่งให้มันหน้ายาวก็เนี่ย magazine เนี่ยสั้นๆเนี่ยมันพกได้ถ้า magazine ยาวมันก็จะเป็น AR
ข้างในไม่รู้กี่นัด
พร้อมไหมฮะ
3 2 1 เลย
ทำไมดูสนุกจังเลยรู้สึกกระมังแตกเลยใช่ไหม
มุมแรก
ฮัลโหล
สีเขียว
นี่
สีเขียว
โคตรสีเขียวเลย
เลย
พี่บอลพี่อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะพี่เคลียร์กับแม่พี่เลยนะ
โอ้ยตายห่าเลย
เต็มเลย ดูดิดู โอ้โห เป็นจ้ำเป็นจ้ำเลย
แรงไหมวะ
บอกว่าให้ยิงตรงกลางก็ได้
อ๋อคือก่อนนี้อุ่นใจใช่ไหมโอเคแล้วครั้งหน้าคิดว่าตัวเองจะโดนไหม
พูดเหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมแหละนี่คือ
ครั้งแรกที่มา challenge แล้วก็โดนเลย
<laughs>